เหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ทุกวันเสาร์ยามมื้อแลงคลองถมบ้านนาสร้าง ต้องมาจบกันอยู่ที่ร้านลาบแม่กร ต้มอาทิตย์ว่างหันถ่ายเห็นแล้วว่าเต็มหม้อ เอามาเบิ่ง บ่าวมีสิพามาเบิ่งตอนค่ำเด้ เนี่ย เห็นอีเกิ่งบ่อน บรรยากาศตอนนี้ก็ 6 โมงแล้ว 6 โมงแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ มาเบิ่งจากต้มเต็มหม้อ เหลืออยู่ก้นหม้อ เหลืออยู่ก้นหม้อบ่พอ ลาบก็ฮ้อมสิเบิด แล้วเฮาสิมาเบิ่งว่าเป็นหยัง กะเคล็ดลับ เดี๋ยวระหว่างเฮามาถามกันว่าเป็นหยังลาวคือขายดีแท้ ตักถืกหม้อแน่บ่ถืกหม้อแน่อย่าว่ากันพี่น้องผม เพราะว่าลาวมันสาย มต รว นี่พี่น้องนะ เช้าฮาเย็นเฮ ค่ำเซดึกส่างสว่างส่ำพี่น้องผม สิคนจังใดก็คนไปโลด คันเหลือเขาเจ้าบ่าวมีจังสิเอาดอกเนาะคุณพ่อเนาะ เฮามันสายแบบตลาดวาย บ่เหลือบ่ต้องกิน ถูกต้องครับ เฮาไปลักปาดเอาอยู่นำท่งก็ได้ตัว ก็ราคางัวพี่น้อง เต็มอาเนี่ย ขายดีคักดีเนี่ย คันเขาไปถ่ายใกล้แน่ก็บ่ได้ เดี๋ยวลาวสิฮ้าย ฟงก็ฟงโลด ไปเรื่อยๆ เฮาสิอยู่กับลาวจนกว่าลาวซี้นลาวสิเบิดน่ะ เดี๋ยวบ่าวมีสิให้เบิ่งว่าใช้เวลาประมาณจักนาที จักชั่วโมง ซี้นจำนวนก้อนนั่นอยู่ประมาณจัก 2 กิโลได้ อาจสิเบิดบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ออเดอร์หลายๆ จำได้บ่ว่าซั่น
ลาบหนึ่ง ต้มสอง อ่อมหนึ่ง
เมนูตกค้างก็มีอะ ลาบหนึ่ง ต้มสอง อ่อมหนึ่ง ไป เฮามาอยู่ทางข้างๆ แนวแนว อ่ะ พี่น้อง เริ่มคนบ่เริ่มหุมปานใด เฮาก็สามารถมาถ่ายทางหน้าได้ ใส่เราเอาปกติคือมีเบอร์โทร อ๋อ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา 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 เดี๋ยวคันมื้อใดคิดก็คืมใจสิโทรไปถามว่าพิกัดมื้อนี้อยู่ไสจังซั่นจังซี่ โทรหาเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ โทรหาเพิ่นได้ มื้อนี้ตั้งตลาดอยู่หม่องใดจังใดเนาะครับเนาะ ลูกค้าก็มาบ่ขาดสาย ยืนแน่ก็บ่ได้ เต็มคือเก่า คือเห็นจั่งซี้ พอลูกค้าหลายแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นก็ใช้วิธีสั่งไว้จั่งโง่มาเอา สั่งไว้จั่งโง่มาเอาจั่งซี้นะพี่น้อง ถามว่าเฮ็ด เบิ่งลาวเฮ็ดโลด บ่ได้ขาดมือขาดตองดอกพี่น้องผม เดี๋ยวคันเหลือเฮาก็จั่งซ่วยลาบกับคุณพ่อลาวขาประจำเฮาพี่น้องเนาะ ต้องมีน้องสาวอุบลจักหน้อยพี่น้องผม ลาบสอง เฮาก็สั่งใหม่อีก อ้าว กะมาเบิ่งว่าบ่าวมีสิได้กินบ่เด้อ เอาให้เบิดชุดนี้ก่อน เฮาจั่งสิสั่ง มาเบิ่งว่าสิได้กินบ่
ได้ค่ะ มีเนื้ออยู่ เดี๋ยวให้ตาตักต้มไว้แล้วมาซอยเนื้อเลย บ่พอ
มันก็ข้อดีของเพิ่นก็คือเพิ่นสมานฉันท์กัน เพิ่นบ่ผิดกันนั่นนะ ขายยุ่งๆ แต่เก่าแค่ส่งน้ำบ่าวมีก็ไม่ออก บ่าวมีเถียงกันโลดเด้ แต่ว่าเพิ่นนี่บ่เถียงกัน เออ ดีงามครับ แบบนี้ดีงาม ซอยกันหาเงินเก็บเงินเก็บทอง คันเพิ่นใช้บ่ไหว เพิ่นก็สิเอิ้นบ่าวมีไปใช้ซอยอยู่ดอกติ เอาคนลงไป
พอ มีลาบสุกพร้อมแม่นบ่
แม่นค่ะ สุกถุงหนึ่ง เอาลาบดิบถุงหนึ่งด้วยจ้า
จ้าค่ะ ไว้ระบ่ หั่นไว้ มาหั่นหน่อยข่อยตัก เดี๋ยวข่อยตักเอง มันไม่พอ ไม่ทันแล้ว
เนี่ย
มาเลย
เลี้ยวๆ เลยพี่น้องผม บรรยากาศแบบคึกคักชุลมุนน่ะ เลี้ยวๆ เลยนี่ มาร้านลาบแม่กร คุณพ่อลาวต้องมีนี่ น้ำเบิดติ๊กหนึ่ง <laughs> เอา ซอยก็ซอยลงไป มื้อนี้ลงจักกิโลครับผม
5 โล
5 กิโล 10 โล 10 กิโล สิเบิดแล้ว ครับ เบิดแช่งหม้อ
ไม่หมด ไม่หมด
ยังเสียอยู่ ยังเสียอยู่คุณพ่อ ไผดีไผได้ ไผทันก็ได้ไปส่วนแล้วเสีย
เอาลาบ นี่ละเนื้อติดมันแบบนี้ล่ะ
ลาบเสีย
อย่าซอยคือคนเมาเหล้าเลยเด้อ
เอาอันไปหยัง
พัก พักแล้ว
ฮะ คืออยากลาบงัวไปหยังคือสั่งเสียบัดน่ะ
สั่งเสียละ
ฮะ
เสียแล้ว
โอ้ย
มันหยั่นเลย
คันเอาตรงๆ คันเขา ลาวขายสูตรวาง 50,000 บ่าวมีกล้าซื้ออยู่เด้ คันลาวพาเฮ็ด พาบ่าวมีขายจัก 2 เดือนพอ ให้ลาว 50,000 เอาตีไปเดือน 25,000 บ่าวมีกล้าซื้อสูตรลาวอยู่เด้ แต่ว่าก็ลาวบ่แน่ใจว่าลาวสิให้บ่ให้ เดี๋ยวสิลองเจรจาเบิ่งพี่น้อง จริงจังแล้วเด้นี่ กินแต่ลาบแทนที่สิขายบ้างเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีก็สิมีโครงการไปลักงัวมาเลี้ยงขายพี่น้อง
นี่มันทำนี่บ่
พูนพูนเอาไปพูน
ให้ผู้เก็บเงินพุ้นครับ เอาไว้ลาวก็จกให้ลาวคือเก่า
ซอยบางๆ ขาด
เอาแบบขาเขียวครึ่ง
อาการคุณพ่อเบิ่ง สังเกตอาการคุณพ่อดีๆ นะ มื้อนี้
มาหั่นเร็วๆ เด้อ แดงๆ ด้วย อย่าหั่นกับมัน
หั่นเนื้อแดงนำ อย่าหั่นแต่ติดมัน พู้นผู้สาวพี่น้อง ขนาดร้านลาบผู้สาวย่างกายวุ่นวันวุ่นวัน เจ้ากระทาเอาลาบบ่
คิดพ่อ พี่น้อง พี่น้องลาบฟัก
ลาบฟัก อ่ะ ลาบนำกับบ่ทัน เบิดแล้ว ใจเย็นเด้อคุณแม่เด้อ คันฟ้าวหลายมันก็ซอยมือเจ้าของ กับพากันไปปัวอีก แฮงบ่ได้ขายจักถุงบาทนี่ นี่ละปัญหา ไปเบิ่งร้านแถวเตาปูนแต่กี้เขาขายแฮงเรียงคิวกันเป็น 50-60 คนพุ้นดอก
น้ำแดง
เร็วๆ ลูกค้าค่ะ
พูดเลี้ยงกะเลี้ยง เอา ใจเย็นๆ ครับผม คุณลูกค้าเฮาก็ได้คู่คนพี่น้องกันสิบ่เบิดก่อน ความชุลมุนวุ่นวาย นั่น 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 เห็นนำกันอยู่ตัวว่าหั่น ใจเย็นๆ คุณพ่อ ข่อยบ่อยากมีฉากหวาดเสียวลงไปในคลิปว่า <laughs> เดี๋ยวบ่ถ่ายตอนซอยดีกว่า เออ ถ่ายตอนต้มตอนลาบดีกว่าว่า <laughs> หวาดเสียวยิ่งหายว่างั้น อย่าให้เสียมันอยากมี เขาเอิ้นว่าเนื้อสัมผัสของมันน่ะ หรือผู้ใดสิเว้าฝรั่งคำว่าเท็กเจอร์ก็แล้วแต่ มันสิอยากเหนียวหน่อย โดยเฉพาะยามเฮาซอยทางขวาง มันสิเหนียว ถ้าเฮาซอยทางตันก็อีกเรื่องหนึ่ง ต้มข่า ว่าได้กินเด้อ บ่าวมีแข้งบ่ล่ะ แล้วล่ะ มีลังกันก็มาบึ้มๆ อยู่ อ่ะ ไป บ่เบิ่งอีกต่างหาก เอา เริ่มแล้วพี่น้อง โอ้ย ข้อยบ่กล้าอยู่ใกล้ดอก ข้อยย้านเลือดข้อยเสีย เอา ต้มแช่งหม้อไป ต้มแช่งหม้อไป ก็บ่ได้กินเดียวแนวนี้ ให้ผู้เพิ่นฟ้าวเพิ่นเอาก่อนซะพี่น้องผม เฮาสิอยู่กันฮอดจักทุ่มก็จักทุ่ม เห็นบ่ ซี้นมันเบิดล่ะ เนี่ย ถ่ายไปบ่ถึง 10 นาที เบิดตู้แล้ว เบิดตู้แล้วนะครับเนาะ บ่ถึง 10 นาที เบิดคือเก่านั่นล่ะ ก็คนบ่เซาน่ะ ก็สิเบิดอยู่ตั๊ว มันก็บ่หลายเด้ล่ะนั่น นั่น เหลือซ้ำอยู่เขียงนั่นนะ คุณน่ะลูกค้าท่า ลูกค้าท่าแบบ ลูกค้าก็ท่าแบบซัวพี่น้อง กูต้องกินให้ได้มื้อนี้ประมาณนี้นะ ฟีลแบบที่บ่าวมีเคยไปท่าอยู่คิวสมัยมีเวิลด์เทรดเนาะพี่น้องเนาะ สมัยเวิลด์เทรด ได้ร้านลาบหน้าเวิลด์เทรด หรือร้านลาบราชเทวีเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดสายลาบต้องเคยไปราชเทวี ร้านลาบแถวนั้นเรียงกันเป็นตับเลย เป็น 10 ร้าน 20 ร้าน แต่ว่าได้ขายดีทุกร้านน่ะ เขาเอิ้นว่าย่านร้านลาบ กะแบบนี้กะฟีลเดียวกัน ฟีลคล้ายๆ กันกับที่ต้องมาถ่าบาดนี้ ความหิวน้ำย่อยมันก็เริ่มตีออกมา ตีออกมาบาดนี้ บ่าวมีคิดว่าคันไปไขลงซ้อนซดเอา ซดเอาเบิดคราวเดียว <laughs> ยังสิฟักเบิดบ่นั่นน่ะ เอาฟักก็ฟัก ว่าแต่บ่ฟักมือเจ้าของ โอ้ย ข้อยละย้านนี่ยามซอยลาบ แต่ข้อยยังบ่ซอยเองอยู่พี่น้อง ไป ต้มไปเรื่อยๆ บีเบิดจักขวดแล้ว ล้วนเป็นโลแล้วบ่ บีเบิดเป็นรถ
บีแท้อีก ยังว่าจักโคก
อันเว้าอยู่นี่ทะเบียนบ้านแม่กรมันแน่นแล้วบ่ ถามแหน่ มีคนอาศัยอยู่จักคนแล้ว ให้ข้อยเป็นผู้ไปอาศัยนำแหน่ เป็นหยังจักคน อันใดก็สิสืบทอดต่อเอาดอกหว่า คิดว่าพี่น้องผม เห็นเพิ่นขายดีแล้วดีใจนำพี่น้อง เอาผู้ใดเงินหมื่นออกใส่บ่ทันเบิดมาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ คันคุณคิดว่าสิกระตุ้นเศรษฐกิจบ่ต้องไปดอก อันแบรนด์ที่มันใหญ่ๆ ห้างใหญ่ๆ นั่นพี่น้องผม เดี๋ยวเอ่ยชื่อออกมาก็ถืกฟ้องอีก เอามาซื้อแถวนี้แหละ นี่แหละคือการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถูกต้องสำหรับคนรากหญ้าหรือว่าชุมชนเฮาพี่น้อง ถ้าคุณเข้าไปห้างใหญ่ๆ นั่นบ่ คุณก็เอาเงินไปกองไว้หม่องเดียวเนาะครับเนาะ คันคุณมาซื้อลาบร้านนี้ ซื้อต้มร้านนั่น ซื้อข้าวโพด ซื้อข้าวหนมนำหมู่เนี่ย นี่แหละครับ ทุกคนก็กระจายเงินกันไป ก็แลกเปลี่ยนกันไปกันมา นี่คือการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถูกต้องเนาะครับเนาะ ตามหลักเศรษฐศาสตร์พี่น้อง เอาไปถ่าซะก่อนพี่น้องเนาะ ว่าซั่นเพิ่นว่า เอา พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้คือสิบ่ได้กินดอกบ่าวมี กะให้ผู้เพิ่นถ่าซะพี่น้อง เสียสละ วีคนี้บ่าวมีเสียสละล่ะกะอำลาพาจาก พ้อกันคลิปหน้า ว่าสิซดลาบแซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่งก็คือสิบ่คือดอก ขอบคุณครับ อีพ่อกู เซ่ เซ่ ขอบคุณครับ
ใจจริงๆ